<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Iron แปดแปดสาม นะครับ ปี ยี่สิบ ครับ เป็นรหัสคอเป็น เอ็ม วาย แอล นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ไมล์พันเดียวครับ เปิดใหม่อ่ะไมล์ หนึ่งพันสองร้อย กิโลนะครับ กุญแจสองดอกครบครับ ก็เดิมโรงงานเลยครับ ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ สภาพก็น้องๆออกห้างเลยครับ เดี๋ยวให้พี่พี่อาร์มขี่ให้ดูนะครับ ความหล่อเหลามันขนาดไหนอ่ะพี่อาร์มจัดไปโอ้โห เอาไว้ไปไหนเอ้ย <laughs> เลยไปแล้ว โอ้โห เป็นโลโก้เหล็กนะครับผมผมว่าสวยดีนะครับ ส่วนตัวผมชอบมากเลย แปดแปดสาม โลโก้เหล็ก ปกติจะเป็นโลโก้ paint ติดติดถังนะ แต่นี่ได้โลโก้เหล็ก สีส้มครับ สูสีสันสวยสดใส หล่อครับ ก็โอเค พี่อาร์มขอบคุณครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซื้อสดลดได้ครับ จัดไฟแนนซ์โทรมาคุยกันนะครับ ตัวรถไม่มี ไม่มีร่องรอยนะครับ มีรอยที่ท่อนิดนึง เจ้าของเขาใส่ผ้าพันท่อมาก็จะเกิดรอยขึ้นนิดนึงนะครับ ตรงตามคอท่อนะครับ ถ้าซีเรียสเดี๋ยวผมถอดแล้ว powder coat ให้ใหม่ครับ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน เป็นรอยผ้าพันท่อนะครับ ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวผมจัดการ powder coat เซรามิกให้ครับ ก็เนียนกริบสวยครับ สนใจก็ ศูนย์เก้าหนึ่ง ครับ ศูนย์เจ็ดแปด หกหนึ่งหกเก้า นะครับ รถอยู่เชียงใหม่ครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดเลยครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ